เรามาดูสีขาวรุ่นลอนสูงและลอนต่ำกันบ้างนะคะ หลังแรกที่ถนนพระรามเก้าเป็นสไตล์ยุโรป ลูกค้าใช้แผ่น APVC สีขาวลอนต่ำติดตั้งในส่วนของข้างบ้านค่ะ ซึ่งสีของหลังคาจะมีความเข้ากับตัวบ้านได้ดีนะคะ ถัดมาลูกค้าใช้หลังคา APVC ทำหลังคาบ้านลงนะ สไตล์อังกฤษจะมีโครงค่อนข้างสูง แต่ไม่เป็นปัญหาในการติดตั้ง เพราะหลังคาเนี่ยจะหนักแค่ สามจุดห้า ถึง สี่จุดสอง กิโลกรัมเท่านั้นค่ะ หลังคาสีเขียวเราเองก็มีนะคะ จะค่อนข้างเหมาะกับบ้านที่อยากเน้นความธรรมชาติ ซึ่งในพื้นที่อาจมีนกหนูเยอะด้วย ก็ใช้แผ่นปิดกันนกปิดใต้ชายหลังคา ก็จะยิ่งดีค่ะ ขนาดก็พอดีลอนเลยนะคะ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร เรามาดูหลังคาสีเทาลอนต่ำ ระยะแปจะอยู่ที่ สี่สิบ เซนติเมตร ซึ่งบ้านหลังนี้ทำห้องต่อเติมด้านนอก ใช้หลังคา APVC มีองศาเอียงต่ำ แต่ไม่น้อยกว่า ห้า องศา ก็จะไม่มีปัญหาค่ะ ลูกค้าใช้อุปกรณ์กันน้ำรั่ว แผ่นกันซึม ครอบชนผนัง และแฟลชชิ่งของเราร่วมด้วยค่ะ ส่วนหลังสุดท้ายนี้จะใช้หลังคาสีเทาทำกันสาดรอบบ้าน สลับกับแผ่นใสขุ่น เพื่อไม่ให้ตัวบ้านทึบจนเกินไปค่ะ ใครสนใจทำหลังคาบ้าน หรือกันสาดบ้าน เย็นเงียบไร้สนิม ไว้ใจหลังคา APVC ตราเบสเซอร์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ